ตั้งถ่ายจริงๆนะ
ทำมาหากิน
ลงไหนเนี่ยโซเชียลไปลงธนาคาร
ลง YouTube
ยูทูบ
อืม
ไม่ต้องทำ
YouTube ทั่วโลก
ไม่
เบิร์นไว
เอานั่นน่ะ
หาป้าอ้อย
ไม่ไม่ทำอ่ะ
เหนื่อยมากค่ะเหนื่อยมาก
เหนื่อยมาก
ก็ไม่รู้เป็นแม่ค้าแท้ๆเนาะ
เออ เป็นไงเจ๊ตอนนี้
อะไรจ๊ะ
เทียบกันดิ ก่อนมีวิดกับไม่มีวิด
อ๋อ มีวิก นี่เฉยเดี๋ยวนี้ใจตุ้มตุ้มตั้มตั้ม
วันนี้เหรอ
กล้ากล้ากลัวกลัว
เออ
ใช่ไม่ใช่เออลุ้น
เจ๊กุลเขาเลยปิดสามวันเจ๊ได้ออกมาป่ะเขาไม่ได้มองเจ๊หรอก ออกมาเหรอ เย็นอ่ะนะ ดีไหม ไม่ดีเหรอ อืม
อะไรจ๊ะถึงปิดก็ไม่ปิดผลลัพธ์เท่ากันจับถ่ายลูก
เท่ากันเนาะ จับชายเหรอเจ๊
จ้า
อันนี้อะไร
อันนี้มัสมั่นแกงเยอะลูก
มัสมั่นแกงแก้วตา สลัมันไก่
ละสลามันแก้วตา
สลัมันแกงแก้วตา หอมยี่หร่ารสร้อนแรง คุยกับสองสาวเพื่อนซี
จ้า
เออ
แม่ค้าต้องสู้สู้ทุกแบบ
แล้วเจ๊หนุ่ยได้ออกป่ะ
ออกอะไรอ่ะ ออกสิ เจ๊ก็ไปดูเขาสิใน YouTube อ่ะ
เขาไม่ค่อยชอบเล่นเขาเล่นเล่นไปเล่นมาเขาตาลาย ชอบเล่นอ่ะ
ยำหัวหมู หูหมู
หมูหมู
หูหมู จับชายร้อนๆหน้าสดเนาะ
สดไหมคะปากพองนะคะ
ปากพองเลยเนี่ย เห็นโชว์โชว์
สดและปากพองนะคะ
ชดแล้วคิดถึงแม่เลยนะ กลัวแม่ไม่ได้กินของอร่อยแบบนี้
ซดและปากพองนะคะ
ดีนะคะ
จับฉ่ายอร่อย
ไปแล้วจ้ะ คุยแค่นี้แหละ คุยกับสองสาว
จ้าอะไรดีครับ
จับฉ่ายมัสมั่น
เอาห้าหกเอาไปไปไปนะ
ก็มีสุนารีมีพิมพ์ริพาย
อันนี้กิโลนึงเลยป่ะครับ
กิโลหนึ่งสามสิบบาท ใช่ไหม
เอาไหนเอาราคาไหนสามสิบสี่สิบห้าสิบ
อันไหนมันอร่อยอ่ะ
เดี๋ยวเขามาแล้วแต่คนกินไง
ไม้อร่อยกว่าเพื่อน
เอาไม้กันเอาไม้ไป
เอาไม้มา
ไม้พี่ลมพร นอนนา ไอ้อร่อยกว่าเพื่อนนิดไหมไม่ต้องเป็นมาสปอนเซอร์
คุณรถต้องไปนู่นจ้ะขาย
ไม่ต้องมาเป็นสปอนเซอร์ช่องคุณป้าขาเลาะแล้วนะ
อ้าวอันนี้ของ
เนี่ยของคนนั้นอ่ะ เนี่ยของคนจีนคนนั้นน่ะเหรอสั่งที่เท่าไหร่เนี่ย นี่ผักบุ้งด้วยป่ะ ผักบุ้งด้วยป่ะ แปดร้อย
พูดในใจออกมา เฮ้ยพี่สายอยากพูด
นี่ด้วย
พูดอ่ะ
ไปซื้อเซเว่นเดี๋ยวเขาเอาน้ำยาล้างจานด้วย
<laughs> ตื่นเต้นจะได้ตังค์ เจ้าใหญ่มา พี่ก็จะแตกเยี่ยวก็จะลาด ขาย น้ำปลาร้า ยี่ห้อนี้ พิมพ์ริพาย น้ำปลาร้าแม่อีพิมพ์ แม่เหรียญ แม่บุญล้ำ สุนารี สุนารี ยังไม่เคยกินเลยสุนารีเนี่ย เมื่อวานยำขนมจีน กับน้ำปลาร้าพี่ไม้แซ่บนัว คนกำลังมาขายของอลหม่าน คุณป้าก็ทำชิปไปก่อน อืมรถวิ่งดังมาก บรรยากาศ
ทำไมไม่เห็นกินเลย
สิบห้าบาท
เอาผักชีใบยาว
เอาเท่าไหร่ขีดละสิบ
เอาเอาสิบบาท
บาท ไม่มีคลิปลงเจ๊ะเจาะเจ๊ะแจ๊ะ ขายขนมจีนค่ะคุณผู้ชม ครึ่งโลสิบห้า โลหนึ่งสามสิบ มีฟักทองด้วยนะ มีเครื่องผัดชา ขายของกระป๊อกกระแป๊ก พอได้ยังชีพ เห็ดราชินี แครอท ขิง ขิงแพงมาก แอบดูขนมหวานร้านเจ๊อ้อยอีก บัวลอยเผือก
เออร้อยเก้า
ขนมมัน ขายดี
มี
ขนมไทย
คุณไม่เอา แพรวางไว้ลูก
ไปแล้วค่ะคุณผู้ชม พาดูบรรยากาศการขายของ ตลาดท่าเกวียนพนมสารคามร้านคุณป้าขาเลาะแค่นี้แล้วค่ะ ขอบพระคุณที่รับชมสวัสดีค่ะ